ถอยถอยถอยพี่อรทัยมาอยู่ ถอย ไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ็ดหยังเด็กน้อย เอาไม้ตีประตูปอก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 แท้ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเรานะคะกับ <laughs> ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เด็กน้อยออกก็ออกเด็กน้อยอยากออกแล้วพุ่น โอ้ย ไม่ต้องรอให้เปิดถึง ขั้นที่สองนะจ๊ะข้ามออกเองเลย โชว์บันท้ายและโชว์บันท้ายและ ฮึบลมตะนอตีลังกาโอ้ยเนาะ เอาเอาข้ามไปข้ามมาอยู่บัดนี้เอา เอา มวนกรุบเลยเนาะพุ่น พุ่น ตีลิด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 ติด จะมาก่อกวนพ่อแล้ว มามาเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วย หนูช่วยพ่อเองเออ มือหน่อยมือหน่อย
มือให้ไปหยังมาบายมือ
เออ พ่นพ่น พ่น
โอ้ยไปน้ำถั่ว
อยากซอยเนาะ หนูอยากช่วย ไปแต่แม่ก็เปิดประตูให้ออกแล้วคือบ่ไปเออหนีบมือไว้เออ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ตาคือจังสิอยากนอนแต่เนาะ ไปพาไปอาบน้ำ เดี๋ยวโดนน้ำเดี๋ยวก็โดดอีดง โดดอีดง เบิ่ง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 ไปดึงมือเขาเบิ่ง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  อันดึงมือพ่อให้พ่อ เออ ไปเลยแม่ตายไปแล้วเออเออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห สไลด์ลงเลย รีบมาก ลีลาอีก โอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเอา เอาพากันต่อยหลังเฮ็ดหยัง <laughs> สโลโมชั่นแม่เพิ่นกะย้านลูกออกบ่ได้ก็ถอยหลังขึ้น โอ้ หมู่เจ้านี่เนาะสุดยอดเลย ไปแล้วจะไปไหนเนาะ ไปแล้วหาพี่ปีแล้ว ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปละพุ่น สงบนิ่ง แม่ป้าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดตามแม่นะ สามแม่ลูกคู่ชื่น ช้างคุยอะไรกัน
อยากกินน้ำเด้อ
มารับน้ำแม่มารับน้ำแล้ว <laughs> เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมา
มาตายพี่ประกันไปยังผุน ห้อนเหมือนประหยาบเนี่ย
ไปใส่แล้วนั่นไปลงหลุมเหรอ
มาเนี่ยมาเนี่ยมา
แม่ต่ายคุยเก่งมากเลยนะ
ดูอีกให้พี่พี่ มา มาพี่พี่
ใบข้าวเอ้ย
มา
มาห่อนติลูกมา
มา
มาเร็ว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 อีหล่ะเข้าห่มก่อนน่ะ อุ้ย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  อุ้ย เข้าร่มก่อนไหมมันร้อนแดดนะจ๊ะ อาบน้ำได้เคาะน้อยเดียว
มาเลยมาพี่พี่พี่
เสียงลูก เสียงลูกทางดังข้าวเดียวแม่งวกบับเลย อืม แล้วทางยางมีบ่อึดเนี่ยเอา เอา ไปใส่ เหยียบสายยางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปี อย่าเหยียบสายยางพี่ออกไป พุ่นเป็นเก่าพุ่น พุ่น เฮ้ยเฮ้ยเหยียบบ่ได้เอาเอาปากคาบเอาเอา ดันเออดันดันเออ <laughs> เอา เปียว เฮ้ย เฮ้ย นี่เน่ โอ้โหขาหลังก็มา อะไรเนี่ย ไปเร็ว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 อุ้ยวิ่งเร็วมากเลย ได้ได้ของกินไปอาดหลาดเลยปุ่น ปุ่น เฮ้ย มันกินได้วะล่ะดูจินตนามันหุ่นแม่ตายนั่งปุ่น แม่ตายจะอาบน้ำแล้ว ยำกินแตะน้ำเด้เนาะ เคี้ยวกินน้ำไหม เออเสียงแม่ตายผายลมไหม มันกินได้บ่ ยำจะจะอยู่แท้ รับเหรอแม่ตาย นอนรออาบน้ำ มาเด้อเข้ามาเด้อ เข้ามาอาบน้ำนะแม่เด้อ เข้าเอ้ย เข้ามาอาบน้ำนะแม่ตายเร็ว โอ้ยโอ้ยเด็กหน่อย แม่ก็แนมหาอยู่เอิ้นละวันวิ่งตามตูดมาติดๆเลย แม่ก็มองหาอยู่ว่าใส่เสียงคือคนแล่นมานำบัดนั้นไปแล้วอยู่ข้างหลังติดแกเลยวะ ตกใจเว้ย มาเร็วมาเร็ว มาพี่มาอาบน้ำแม่ตายเร็ว
เอา
มาอาบน้ำน้ำแม่เร็ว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 
เอา
มายืนอาบแดดอยู่บนนี้ไปอาบน้ำ เร็วๆพูนอ่ะ ไป ไปอาบน้ำกับแม่เร็ว พุ่นเขานอนอาบน้ำสบายใจเฉิบอยู่พุ่น เตรียมตัวลุกไอ้
เอา เอาเนี่ย จับลง
ถูบ่ถึงเลยคันลุกขึ้นนะพอถูบ่ถึงเลย นะทางนี้ก็มาเล่นนี่หยังทวงสร้างทวงสร้างอยู่ เอื้อเอื้อเอื้อใส่เกียร์ถอยเอื้อเอื้อใส่เกียร์ถอยเฮ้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 ย แย่งสายยางกันได้บัดนี้ ได้น้ำแล้วสิแย่งสายยางแล้ว
เฮ้ยเลย
อาบน้ำให้พ่อน้ำเลยเขา อาบน้ำให้พ่อน้ำ บื้อ นอนลงดีๆนอนคือแม่แม่ แต่ท้องยังมาตั้นเปียกเลย อะไรอะไรมันบ่มีน้ำแม่บ่ได้เปิดน้ำใส่อ่างไว้ ไปแล้ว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 ไปกวนพ่อแล้ว เฮ้ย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 ไปใส่ไปใส่ ไปใส่นั่น ถอยถอยถอยพี่อรทัยมาอยู่ ถอย ไป พี่อรทัยมาอยู่ไป ไปบ้านเลย ไปเลย ไปไป ไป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  พี่อรทัยมาอยู่พี่อรทัยมาอยู่ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์จ้า ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ
เออเอาเลย ยากไปยัง